สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวสุรินทร์คนเดิมมาแล้ว มาในแนวปากแดงของแดงๆทุกอย่าง วันนี้มาเป็นเด็กเส้นจ้าจ้าผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ <laughs> วันนี้มาในแนวเด็กเส้นอยากกินแบบผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วปลาหมึกพี่น้องจ้ามื้อนี้อืมข้างเคียงก็ต้องมันมันแบบอันนี้เนาะมีบักนาวเอามาบีบใส่นี่แม่นบ่มะเขือเทศกินแกล้มพร้อมพี่น้องเออเอาอย่าเว้าดนจวดจ้านโลดพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกัน เด็กเส้นจ้าวันนี้ปรุงมาเรียบร้อยแล้วฮ้อนๆเต็มถ้วยอันเนี้ยอื้อหือมันสิกินหมดบ่ล่ะนี่โอ้ยฮ้อนอืมแซ่บๆนำกันพี่น้องเด็กเส้นอืมมะเขือเทศราชินี <laughs> เอามาจิ้มอืมแซ่บกินแล้วใหม่ๆขอสอนแหน่จ้ะอืมสอน แซ่บๆมากันพี่น้อง ปรุงแล้วเรียบร้อยนะ คือมะเขือเทศราชินีเนาะ อันนี้แนวเด็กเส้น <laughs> พูนถั่วโจโก้ หลายแฮง อืม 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 หืม น้ำแตก น้ำพง พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ข่อยแบตสิหมด เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เอา หลายโพดพี่น้องเอ้ย แบตก็สิหมด ลืมชาร์จแบต ฮ้อนแรงเหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอีหลี แซ่บ แซ่บพี่น้อง แบตข่อยก็สิหมด ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวสุรินทร์แหน่เด้อจ้า มักถูกใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาเป็นให้กำลังใจสาวสุรินทร์แหน่เด้อพี่น้อง จ้า มื้อนี้ก็แซ่บหลายกินบ่หมดมันหลายจวดจ๊าด ได้ส่ำนี้แหละไว้เพื่อ เบื้องหลังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อืม มื้อนี้สาวสุรินทร์ก็ส่ำนี้เนาะมื้อหน้าสิหาของแซ่บๆมาให้กินเบิ่งใหม่ ขอบคุณเด้อทุกไลค์ทุกแชร์ทุกข้อความที่ติดตามสาวสุรินทร์เด้อจ้า ฝากไว้แหน่เนาะถูกใจกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเป็นกำลังใจสาวสุรินทร์วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า